ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วค่ะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น วันนี้กลับมาเจอกันกับฟังเค้าเอามาพูดกันใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นี้ให้ชื่อว่าคำพูดที่ออกจากปากกำหนดอนาคตค่ะ วันนี้เรามาแบบเมาท์มอยเมาท์มอยกันนะจ๊ะ ใครที่ชอบพูดอะไรติดปากอยู่เรื่อยๆ วันนี้คงจะต้องฟังว่า เอ๊ะ ตกลงไอ้คำพูดที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆ หรือคำพูดที่เราพูดอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันดีไหมนะ หรือมันควรพูดไหมนะ หรือสิ่งที่เราพูดออกไปจากปากเนี่ย เอ๊ะ มัน ช่วยกำหนดอนาคตเราได้เหรอ หรือ การที่เราพูดอะไรออกไป มันทำให้อนาคตเราเป็นแบบนั้นใช่ไหมเออวันนี้จริงๆหัวข้อเนี่ยมันไม่ควรจะกำกวมขนาดนี้นะคะ คนที่ทำพอดแคสต์เองนี่แปลให้มันกำกวมมากทำไมเนี่ย <laughs> คำพูดที่ออกจากปากกำหนดอนาคตค่ะ ในวันนี้ก็จะชวนคุณผู้ฟังที่ฟัง อ่าพอดแคสต์ฟังเขาเอามาพูดกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ได้ตระหนักว่า เออ ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยคิดนิดนึงไหม หรือ เอ๊ะถ้าเราคิดอะไร เราควรจะพูดออกไปไหม เออ มันจะต้องเป็นประเด็นไหนกันแน่คะ หรือจะต้องเป็นทั้งสองประเด็น วันนี้นะคะ เราก็ชวนมาให้คุณผู้ฟังได้มาคิดกันว่า ที่ผ่านมาเนี่ยชอบพูดอะไร หรือที่ผ่านมาคิดว่าอยากจะพูดอะไรไหม แต่ไม่ได้พูดหรือเปล่า ในวันนี้เราก็จะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะ ชวนคุณผู้ฟังในประเด็นหนึ่งแล้วกัน อย่างที่บอกว่า โอ้โห ประโยคที่บอกว่าคำพูดที่ออกจากปากกำหนดอนาคตเนี่ย มันฟังแล้ว ตีความได้หลายๆทางใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนี้หมายจะชวนคุณผู้ฟังว่า หนึ่ง เมื่อคุณผู้ฟังรู้ว่าคำพูดที่ออกจากปากมันกำหนดอนาคตเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับมัน ควรที่จะคิดก่อนไหม หรือควรที่จะพูดออกไปในสิ่งที่คิด ทำยังไงกันดีคะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
คุณผู้ฟังคะหลังจากในช่วงแรกนี่ออกแนวแบบเอ๊ะเธอจะชวนให้ฉันเคลียร์หรือชวนให้ฉันงงใช่ไหมคะตอนนี้เรามาคุยกันดีกว่า วันนี้ไหมมาชวนคุณผู้ฟังเนี่ย คุยกันแล้วก็ชวนกัน เป่าประกาศออกไปค่ะ เพราะคำพูดที่ออกจากปากของเรานั้นมันกำหนดอนาคตของเราได้ชวนคุณผู้ฟังที่ฟังพอดแคสต์อยู่เนี่ยนะคะประกาศออกไปว่าเป้าหมายของเรามันคืออะไร เพื่อที่เราจะได้มุ่งมั่นทำมันให้ได้ตามที่เราเป่าประกาศออกไปเหมือนเป็นคำสัญญา ถ้าคุณผู้ฟังฟัง episode ต่างๆของเรามานะคะหลายๆ episode ที่ผ่านมาของฟังเค้าเอามาพูดเนี่ยก็จะ ชวนพูดถึงเรื่องราวของการที่ชวนให้คุณผู้ฟังนั้นประกาศเป้าหมายของเราออกไปเพื่อที่เราจะได้ทำตามที่ประกาศลองย้อนกลับไปดูฟังฟังกันได้นะคะใน episode ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยลองย้อนไปย้อนมาดูเพราะมันไม่กี่ episode เองอะก็น่าจะกลับไปฟังได้และคุณผู้ฟังคะในหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยเขาก็บอกเราเอาไว้รวมไปถึงโค้ชหลายๆคนที่เราไปฟังหรือจะเป็นคนที่ดำเนินรายการคนทำพอดแคสต์เนี่ยเขาก็บอกเราอยู่เสมอว่าการพูดของเราเนี่ยเราจะต้องพูดเป็นเชิงบวกนะคะเพราะว่าการพูดหรือว่าสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะมันเป็นพลังงานที่ที่เข้มข้นมากเลยทีเดียวคุณผู้ฟังคะมันเป็นพลังงานที่จะผลักดันให้เราไปในทิศทางที่เราพูดแล้วทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จด้วยซ้ำอันเนี้ยมันจะต้องกลับมาคิดเลยนะว่าเออ เราจะพูดอะไรไปในแต่ละวันเราก็ต้องคิดนะคะแล้วที่คิดยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า เราจะต้องพูดในสิ่งที่เราคิดอย่างมุ่งมั่นด้วยนั่นก็คือการเป่าประกาศเป้าหมายของเราออกไปเพราะว่าถ้าคุณผู้ฟังรู้ว่าคำพูดที่ออกจากปากคุณผู้ฟังมันจะกำหนดอนาคตได้เนี่ยนะคุณผู้ฟังก็จะต้องรีบหาสิ่งดีๆพูดแน่นอนถูกมาแล้วก็คุณผู้ฟังคะจะบอกว่าสิ่งที่คุณผู้ฟังพูดออกไปเนี่ยนะบางทีอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราเป่าประกาศออกไป มันก็ เป็นสิ่งที่ ใครๆเขาก็คิดอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นเราประกาศออกไปว่าเราเนี่ยอยากจะ ทำอะไรดีอ่ะ เออเราอยากจะปลูกต้นไม้ ให้ ครบ หนึ่งหมื่น ต้นในเวลาสองปีอันนี้อันนี้สมมุตินะคะหรือว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้เพื่อให้โลกเนี่ยมันร่มเย็นมากขึ้นนะพูดแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวข้างในของเราอ่ะเราไม่ได้รู้สึกแบบอย่างนั้นน่ะเรารู้สึกว่าโอ๊ยตายละฉันแบบจะไปปลูกต้นไม้ได้ยังไงอ่ะคือมือไม้ฉันต้องสกปรกแน่นอนเลยแล้วมันต้องร้อนแน่ๆฉันจะหาพันไม้มาจากไหนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องรักโลกนะดังนั้นฉันก็ต้องปลูกต้นไม้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเป่าประกาศออกไปอย่างนั้นเนี่ย แน่นอนค่ะว่าน่าจะทำสำเร็จได้ยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ฟัง เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปนั้น มันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันกับที่คุณกระซิบกับตัวคุณเองอยู่เสมอๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งที่คุณพูดออกไป มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับสิ่งที่ตัวคุณเนี่ยกระซิบไว้กับตัวไว้ข้างในตัวเองอะ รับรองได้เลยค่ะว่ามันไม่มีทางที่จะสำเร็จ หลายคนบอกว่าก็ฉันก็ประกาศออกไปแล้วไงพูดออกไปแล้วไงว่าเป้าหมายฉันเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันมุ่งมั่นว่าฉันจะทำให้ได้แบบนี้แต่ถ้า inner ข้างในมันไม่ใช่อ่ะคุณผู้ฟังยังไงก็ไม่ใช่นะคะคุณผู้ฟังรู้จักอ่าโรเบิร์ตทารุ คิโยสกิใช่ไหมคนที่เป็นผู้แต่ง Rich Dad Poor Dad อะค่ะเขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็นักเขียนที่แบบโอ้โหชื่อดังมากๆเลยทีเดียวนะคะ โรเบิร์ตเขากล่าวเอาไว้อย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังโรเบิร์ตเขากล่าวเอาไว้ว่า it's not what you say out of your mouth หมายความว่ามันไม่ได้แบบสำคัญหรอกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณพูดอะไรออกไปจากปากของคุณ that determine uh, that determines your life เอาใหม่นะอ่านให้จบประโยคก่อนนะ It's not what you say out of your mouth that determines your life หมายความว่ามันไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปจากปากคุณเนี่ยนะมันจะเป็นตัวแบบกำหนดชีวิตของคุณหรอกนะ It's what you whisper to yourself that has the most power แต่มันคือสิ่งที่คุณกระซิบกับตัวคุณเองต่างหากล่ะที่มันจะทำให้มีพลังมากที่สุดที่จะผลักดันคุณไปในทางนั้น ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังจะประกาศอะไรออกไปคุณผู้ฟังต้องมั่นใจว่าความคิดภายในของคุณผู้ฟังนั้นมันต้องหนักแน่นด้วยค่ะไม่ใช่แค่พูดลอยๆออกไปหลายๆครั้งที่ในตอนนี้ไหมป่าวประกาศอะไรออกไปเนี่ยนะคะไหมไหมไม่ค่อยป่าวประกาศนะป่าวประกาศไปอันเดียวนี่แหละสิ่งที่ป่าวประกาศออกไปมันมีอยู่บ้างอะคุณผู้ฟังที่มันยังไม่มันยังไม่หนักแน่นเพียงพออะมันก็เลยทำให้ไหมรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ไม่มีแรงเพียงพอที่จะผลักเราไปได้พอไหมได้มาเจอสิ่งที่คุณโรเบิร์ตคิโยสกิเนี่ยนะคะเขาเขียนเอาไว้เนี่ยไหมเจอจากตรงไหนอะไม่แน่ใจอะอันเนี้ยไม่ได้เขียนเอาไว้ด้วยเนาะว่าเจอจากตรงไหนแต่ว่าพอมาเจอแล้วพอมาอ่านเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังเฮ้ยมันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยความคิดภายในของไหมเนี่ยมันต้องหนักแน่นกว่านี้ก่อน ย้ำนะคะคุณผู้ฟัง It's not what you say out of your mouth that determines your life. It's what you whisper to yourself that has the most power. มันไม่สำคัญนะคะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยประกาศอะไรออกไปพูดอะไรออกไปจากปากของคุณ ไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตของคุณเลยก็ได้ แต่สิ่งที่มันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณนั่นก็คือสิ่งที่คุณกระซิบกับตัวคุณเอง สิ่งนั้นล่ะค่ะ มันจะเป็นพลังที่มากที่สุดและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะพาให้คุณไปในทิศทางที่คุณต้องการได้ และชวนคุณผู้ฟังนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอให้คุณได้หนักแน่นกับความคิดภายใน แล้วพูดมันออกมาไม่ใช่เพียงแค่พูดลอยๆนะคะ จะต้องเป็นคำพูดที่หนักแน่นจากภายใน จากความคิดของเราภายในจริงๆ จากคำกระซิบที่เรากระซิบกับตัวเอง แล้วพูดมันออกมาค่ะ เพราะว่าคำพูดที่ออกจากปากกำหนดอนาคตนะคะ และนี่ก็คือฟังเค้าเอามาพูดใน episode นี้นะคะ หวังว่าการฟังในวันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังง่ายขึ้นนะคะ ติดตามฟังเค้าเอามาพูดกันได้ทั้งใน Spotify ใน YouTube Google Podcast นะคะ เข้าไป search ฟังเค้าเอามาพูดกันได้ แล้วชอบตอนไหน คิดว่าตอนไหนถูกอกถูกใจก็คลิกเข้าไปในตอนนั้น แล้วก็แชร์ให้คนอื่นฟังต่อกันได้นะคะ สำหรับในวันนี้คิดว่าครบถ้วนกระบวนความนะคะ เจอกันได้ใหม่กับ episode หน้า และฟังเค้าเอามาพูด วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น